สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้เจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแน่นอนครับเจอกับนัทแบบนี้มีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลและแนวทางที่น่าเลือกเชียร์มาฝากพี่ๆทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็สวนได้เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆในครอบครัวในหมู่บ้านครับทุกวันนี้ถ้าพี่ๆหลายๆท่านยังเป็นคนที่ลงทุนแบบหว่านแหลงทุนแล้วไม่ถูกต้องถูกหลักลงทุนแล้วไม่เห็นผลกำไรครับก็เข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆรับรองครับนัดและพี่ๆทีมงานไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเรามีทีมงานจากต่างประเทศครับที่เรียกว่ากระแสต่างประเทศเพื่อเป็นหนึ่งครับในส่วนที่จะมาวิเคราะห์ในฟุตบอลในแต่ละค่ำคืนรวมไปถึงครับเรายังมีกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทยครับที่พี่ๆเข้ามาในครอบครัวแล้วอาจจะต้องรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีถ้าอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ตามมาในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวเดี๋ยวนัดปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ครับและสำหรับ3คู่ครับที่นัดหยิบยกมาฝากวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีจะเป็นคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับคู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีกกันได้เลยครับเป็นทางด้านของสโมฮาจะเจอกับทางด้านของพีระมิด FC ครับก่อนลงเตะคู่นี้ครับเขามองว่าพีระมิด FC เหนือกว่าแบบชัดเจน1ตุงเพื่อเสมอตัวครับต้องมีตุงที่2ถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในความพร้อมของทั้งสองทีมครับและฟอร์มในชั่วโมงนี้ขอแนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านของพีระมิด FC ได้เลยครับสโมฮาเองครับช่วงหลังอาจจะมีผลงานโดยรวมที่ดูดีแต่ก็ยังมีเกมที่สะดุดและแผ่วให้เห็นแบบชัดเจนครับส่วนทางด้านพีระมิด FC ถูกมองว่าเหนือกว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับผลงานโดดเด่นจริงๆครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องอัตราการผลิตสกอร์ต่อ1เกมเฉลี่ยแล้ว2ประตูต่อ1เกมภาพรวมเปรียบเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ยังเป็นทางด้านของพีระมิด FC ที่มีมาตรฐานฟุตบอลและความคงเส้นคงวาที่ดีกว่าบวกกับกระแสวันนี้ครับเอ็นเอียงไปที่ทีมเยือนอย่างพีระมิด FC และหากย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head 5 เกมหลังสุดเป็นทางด้านของพีระมิด FC ครับที่เก็บชัยชนะจากสโมฮาได้ทั้ง 5 เกมเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่พีระมิด FC 1 ประตูมาไวไหลถึงประตูที่ 2 อย่างแน่นอนไม่เจ๋าก็เจียครับคู่ที่2ครับไปตะลุยครับในส่วนของฟุตบอลนอร์เวย์กันได้เลยครับเป็นทางด้านของชามบอก08ครับวันนี้จะเจอกับทางด้านของโบโดกิมครับก่อนลงเตะเขามองว่าโบโดกิมเหนือกว่าชัดเจนครับ1ตุงได้เฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้กินแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่โบโดกิมได้เลยครับเกรดฟุตบอลแตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับโบโดกิมเหนือกว่าแบบชัดเจนในเรื่องของเกรดฟุตบอล มาตรฐานของทีมรวมไปถึงตัวผู้เล่นและที่สำคัญครับฟอร์มช่วงหลังเองก็สวนทางกันแบบชัดเจนครับทางด้านของชามบอก08เองเก็บชัยชนะครับได้เพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดและแพ้ไปถึง4เกมวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่เล่นในถิ่นแต่เกมในบ้านก็แพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมแล้วครับสวนทางครับกับทางด้านโบโดกิมครับที่5เกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียง1เกมอาจจะดูเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่สถิติการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนในช่วงหลังก็ทำได้ดูดีเลยครับ5เกมหลังสุดในบทเกมเยือนเก็บชัยไปถึง4และสะดุดแพ้ไปเพียง1เกมแตกต่างกันขนาดนี้แนะนำครับเลือกเชียร์โบโดกิม1ประตูมาไวไหลถึงประตูที่2ได้เฮแบบเต็มๆแน่นอนครับ คู่ที่3ครับวันนี้ไปตะลุยกันที่ฟุตบอลสวีเดนได้เลยครับไปทางด้านของไอเคบานจะเจอกับทางด้านของเกเฟล IF ครับก่อนลงเตะเขามองว่าไอเคบานเหนือกว่าแบบชัดเจนกับโจทย์ที่เปิดมาครับ1ตุงครับได้เฮเล็กๆ2ตุงถึงจะได้กินแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อดูจากโจทย์ที่เปิดมานัดเจาะลึกครับเข้าไปดูกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมแนะนำเลือกเชียร์ไอเคบานได้เลยครับถึงผลงานของเจ้าถิ่นอย่างไอเคบานในช่วงหลังเองจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าภาพรวมดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเกเฟล IF ชัดเจนครับเกมล่าสุดของไอเคบานเองก็ระเบิดฟอร์มเก่งเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมด้วยการเอาชนะไปถึง5-0และทีมเยือนครับอย่างด้านของเกเฟลเอฟผลงานช่วงหลังย่ำแย่เสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดนะครับชนะได้เพียงเกมเดียวและหนักไปทางแพ้และที่สำคัญครับการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนของเกเฟลเอฟมักเป็นปัญหาใหญ่เสมอ5เกมหลังสุดในบททีมเยือนครับไม่สามารถชนะใครได้เลยเสมอได้เพียง1และแพ้ไปถึง4เกมส่วนกระแสวันนี้ก็ชัดเจนครับเอ็นเอียงไปที่เจ้าถิ่นอย่างไอเคบานเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเอ็นเอียงไปที่เจ้าถิ่นอย่างไอเคบานไอเคบานชนะแน่ๆ1เมล็ดครับและหาก1ประตูมาไวไหลถึงประตูที่2แน่นอนเลือกเชียร์ไอเคบานฟินจัดๆแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ที่นัดวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากใครมีความคิดเห็นเหมือนกันก็ขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมเน้นๆหนักๆไม่ว่าจะเป็นสายบอลสดบอลสูง45นาทีแรกหรือ90นาทีเต็มเวลารวมไปถึงครับชุดอัลบั้มและตัวเน้นตัวการันตีที่นัดและพี่ๆทีมงานพร้อมที่จะวิเคราะห์และจัดวางไว้ให้เป็นแนวทางก็ตามมาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยทางเข้าครอบครัวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขและเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ